ผมเป็นคนที่ชอบกดผิด ผมซื้อผลกะว่าจะไปอะไรวะ เออเขาเรียกว่ารีวิวใช่ไหม ดูดิ เผลอไปกินผลอีกแล้ว โอ้โห เสียใจว่ะ ไง แต่มาสุ่มผล เราจะไม่ใช้สูตรอะไรทั้งนั้น เพราะเราเป็นทีวีแมนไง ทีวีแมนก็ต้องได้ของดีๆนะ โอ้โอ้ย ให้กระโดดกระโดดกระโดด ไม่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  โอ้ยเด้งออกไป ไม่ผมเด้ง โอ้โอ้ โอ้ สุ่มผลสุ่มผลกัน ผลที่ กาก อุ้ย อะไรวะเนี่ยมีแล้ว ทุกคน กินดีไหมนี่ น้ำนะว่าผลสั่นกับผลเลิฟอันไหนดีกว่ากันนะ อืมผล